สวัสดีค่ะพี่น้องขอบพระคุณพระเจ้ามาสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะ แผ่นดินพระเจ้าค่ะ แผ่นดินธรรมนำใจให้เป็นสุข แผ่นดินทองกายใจสุขทุกเช้าค่ำแผ่นดินไทยไฟพระเจ้าเฝ้าแนะนำจงจดจำพระคัมภีร์นี้สุขใจ แผ่นดินทองของพี่น้องต้องผาสุก ในทุกยุคพระเจ้าช่วยอวยพรให้ แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองของพ้องไทย จะอยู่ไหนก็สบสุขทุกเวลา จงเชื่อฟังพระเจ้าเข้าใจท่าน ทุกวันวานอ่านพระคัมภีร์นี้ศึกษา มารผีร้ายไม่กำกายมาบีทา ใจใฝ่หาพระเจ้าทุกเช้าเย็น พระเจ้าช่วยโลกาให้ผาสุก ได้พ้นทุกข์พ้นโรคภัยใครๆเห็น มีแสงธรรมนำเจิดจ้ามาบำเพ็ญ ทั้งเช้าเย็นอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์ แผ่นดินธรรมนำสำราญทุกบ้านแน่ ขอเพียงแต่ช่วยส่งข่าวให้ข่าวนี้ ให้คนเชื่อพระเจ้าเข้าใจในชีวิต พระเจ้านี้เหนือกว่าใครในโลกเอ่ย ฮาเลลูยาเอ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยาเอ้าฮาเลลูยา โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาบำเพ็ญธรรมกันทั่วโลกาพาสุขสั้นจนไปนั้นแหละให้หมดให้เม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นซ่อนเสียงฟ้าผ้าเปรียงลงมาก็อย่าหวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี้คุ้มครองหน้าแม่พระเจ้านี้คุ้มครองพระเจ้าคุ้มครองพี่น้องทุกท่านค่ะขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนฮาเลลูยา วันนี้พระคำที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำตั้งแต่ตี 3นะคะ สุภาษิตบทที่8ข้อ35กล่าวเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะเรียนภาษาอังกฤษด้วยกันค่ะพี่น้อง For the one finding me will certainly find life and get good will from Jehovah แปลเป็นไทยทั้งหมดได้ว่าเพราะผู้ใดก็ตามที่พบเราย่อมพบชีวิตและได้รับความโปรดปรานจากองค์พระผู้เป็นเจ้าฉะนั้นใครพบพระเจ้าและพบชีวิตนะคะแล้วก็ พระเจ้าโปรดปรานทุกคนค่ะพี่น้องไม่ใช่โปรดปรานแต่ไม่เป็นโปรดปรานคนทั่วโลกนะคะทุกชาติทุกศาสนาเราเป็นพระฉายของพระเจ้า แต่งเป็นกลอนโดยขอพระวิญญาณทรงนำและอาจารย์ฟูให้แต่งเพื่อแบ่งปันขอบพระคุณพระเจ้าและอาจารย์ฟูด้วยเจ้าค่ะ ผู้ใดพบพระเจ้าก็พบชีวิต พบพระคริสต์ชีวิตโปรดปราน ชีวีนี้สุขสำราญ ได้รับความโปรดปรานจากองค์พระผู้เป็นเจ้า บางคนที่ไม่สุขสำราญ บางคนบอกว่าเขารับเชื่อมาตั้ง 20 ปีแล้วแต่ทำไมไม่สุข เพราะไม่ได้ติดสนิทกับพระคัมภีร์นั่นเองนะคะ พี่น้องต้องติดสนิทพระคัมภีร์ 31,098 ข้ออ่านให้จบ และติดสนิทกับพระวิญญาณนะคะ มีผลพระวิญญาณอยู่ในร่างของเรา เพราะเราเป็นวิหารของพระเจ้านะคะ และมีความสุขที่สุดนะคะ มีสันติสุขจากพระเจ้าเต็มร้อยค่ะ ผลของพระวิญญาณนั้นมี love ความรัก joy ความชื่นชมยินดี พูดประจำนะคะ <laughs> peace ความสันติสุข long suffering ความอดทน kindness ความปราณี goodness ความดี gentleness faithfulness ก่อนนะคะ faithfulness ความซื่อสัตย์ gentleness ความสุภาพอ่อนโยน และ self control การรู้จักควบคุมตนเอง 9 อย่างนะคะ อยู่ในร่างของทุกคนที่เป็นธรรมิกชนของพระเจ้าค่ะ อาเมนฮาเลลูยา พระเจ้ายิ่งใหญ่จริง ๆ นะคะพี่น้อง และ1ทิโมธีบทที่ 4 ข้อ 1 ถึง 5วันนี้ตื่นเต้นหน่อยนะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำแล้วก็ให้เห็นภาพเลยนะคะ อยู่บนหัวแม่เพนขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ลูกเห็นนะคะ ขอบคุณน้ำตาไหลเลยค่ะ Now the spirits expressly say that in latter time some will depart depart แปลว่าออกไปนะคะ from the faith giving heed heed แปลว่าฟังนะคะ to deceiving การหลอกลวง มีวิญญาณหลอกลวงนะคะ spirit spirit ถ้าตัวเล็กนี่วิญญาณ แต่ถ้าสปิริตตัวใหญ่นั้นพระวิญญาณของพระเจ้านะคะ ต่างอย่างเงี้ยพี่น้อง and doctrine doctrine แปลว่าคำสอน of demon นะคะ speaking lie in hypocrisy แปลว่าการหลอกลวง their own conscience จิตสำนึกนะคะ sear with a hot forbidding to marry and commanding to abstain from food which God created to be received with thanksgiving by those who believe and know the truth แปลว่าความจริง the truth แปลว่าความจริง For every creature creature สิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างนะคะ of God is good and nothing is to be rebuked rebuke แปลว่าปฏิเสธ if it is received with thanksgiving for it is sanctified by the word of God and prayer นะคะ แปลเป็นไทยทั้งหมดได้ว่า พระวิญญาณได้ตรัสไว้อย่างชัดแจ้งว่าต่อไปภายหน้าจะมีบางคนละทิ้งความเชื่อโดยหันไปเชื่อฟังวิญญาณที่ล่อลวงนะคะ วิญญาณที่ล่อลวงเมื่อกี้อ่านแล้วนะคะ spirit เนี่ย deceiving deceiving แปลว่าหลอกลวง spirit วิญญาณหลอกลวง และฟังคำสอนของพวกผีปีศาจ demon ภูตผีปีศาจซึ่งมาจากคนหน้าซื่อใจคดของคนที่โกหก lie แปลว่าโกหกนะคะ LIE นะคะพี่น้องคือคนที่จิตสำนึกเป็นทาสของมารเขาห้ามไม่ให้ทำการสมรสนะคะ บางที่เห็นไหมคะ ไม่สมรส ไม่แต่งงานไม่ยอมแต่งงานนะคะห้ามบริโภคอาหารบางชนิด เหมือนห้ามกินเนื้อสัตว์อะไรแบบนี้นะคะแต่ของแม่เพนนี่คือไม่กินเองมันเหม็นเองนะคะพี่น้อง ซึ่งพระเจ้าทรงสร้างไว้ให้ผู้ที่เชื่อและรู้จักความจริงบริโภคด้วยขอบพระคุณ คือพระเจ้าสร้างนี้เราทานได้หมดที่จริงนะคะ แต่แม่เพนเหม็นเองนะคะ ที่ไม่ทานเนื้อสัตว์ <laughs> ไม่ชอบทานนะคะ มันเหม็นเองด้วยว่าสิ่งสารพัดซึ่งพระเจ้าได้ทรงสร้างไว้นั้นเป็นของดี ถ้าแม้บริโภคด้วยขอบคุณก็ไม่ห้ามไว้เลยสักสิ่งเดียว ฉะนั้นพระเจ้าไม่ได้ห้ามทานอะไรนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นของที่ชำระไว้แล้วโดยพระวจนะของพระเจ้าและคำอธิษฐาน มีพระวจนะของพระเจ้านี้นะคะชำระบริสุทธิ์และคำอธิษฐานของเราก็เกิดผลนะคะ ฉะนั้นทานได้ทุกอย่างนะคะพี่น้อง แต่แม่เพนนี่เหม็นเนื้อสัตว์ไม่ทานเนื้อสัตว์เองนะคะ ต้องขอโทษทุกคนด้วย บางคนบอกว่าทำไมแม่เพนไม่ทานเนื้อสัตว์ เพราะว่ามันเหม็นเองลูกทีนี้โรมบทที่ 14 ข้อ 21 นะคะ It is good neither to eat นี่ meat meat แปลว่าเนื้อสัตว์นะคะ Nor drink wine, nor do anything by which your brothers stumble. Stumble แปลว่าสะดุดนะคะ Or offend or is made weak เป็นการดีกว่าที่ไม่กินเนื้อสัตว์หรือดื่มเหล้าองุ่นนะคะ หรือทำสิ่งใด ๆ ที่เป็นเหตุให้พี่น้องสะดุดหรือล้มลงบางเล่มนะคะ บอกว่าให้พี่น้องล้มลงไม่ได้นะคะ เป็นการดีกว่าที่จะไม่กินเนื้อสัตว์นี้ เป็นสิ่งดีที่ไม่ดื่มเหล้าองุ่นนั้น อย่าทำสิ่งใดให้พี่น้องสะดุดกันคำบัญชานั้นจงทำตามงามทุกคน ฉะนั้นไม่เป็นไม่ทานเนื้อสัตว์ คือโรมบทที่ 14 ข้อ 21 นะคะทำตามพระเจ้าคือไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะแต่ที่จริงแล้วพระเจ้าให้ทาน คนที่ทานก็ไม่ว่าคนทาน คนไม่ทานก็ไม่ว่าคนที่ทาน คนที่ทานก็ไม่ต้องว่าคนที่ไม่ทานนะคะ เพราะพระเจ้ารับเขาแล้วทุกคนนะคะเป็นลูกพระเจ้านะคะ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ขอบพระคุณพระเจ้านะคะ ขอบพระคุณพระเจ้าเรื่อยไป เพราะวางใจในพระองค์ สัตย์ซื่อถือมั่นคง ยกพระองค์น้อมเกล้าบูชา ขอบพระคุณที่ทรงไถ่ให้เป็นไททั่วใต้ฟ้า ขอบพระคุณทุกเวลา ทุกชีวาได้รอดปลอดภัย ฮาเลลูยา เอา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา เอา ฮาเลลูยา พระเจ้าคุมภัยคุมพาน คุมเจ็บคุมไข้ คุมทั้งคนร้าย อย่าได้บีฑา ให้มีปัญญาและพระเจ้าอวยพรนะแม่เออ พระเจ้าอวยพร พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณพระเจ้า กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ฮาเลลูยา วันนี้ภาษาพระวิญญาณ ภาษาแปลกๆ ที่พระองค์ทรงประทานให้ธรรมิกชนของพระเจ้าทุกคนสามารถพูดได้และแปลได้นะคะ พี่น้องที่ติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์แปลได้ทุกคนค่ะ ลาตโกฟอนกาซีนตโกฟอนกาซีนตโกฟอนกาตระกาซีนตโก สาธุการแด่พระเจ้า โอพระบิดาผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ประกาศโกโกฟอนกาซี หากวันนี้พี่น้องบ้านใดมีปัญหาเศรษฐกิจเจ็บป่วยทะเลาะวิวาทปัญหาหนี้สินกำพร้าหย่าร้าง ต่างผิดหวังมีเคราะห์กรรมมากมาย เชิญมาอธิษฐานร่วมกันได้นะคะ ลาตโกฟอนตโกฟอนกาซีนตโกฟอนตโกฟอนตเกเฟเดกตโกฟอนกาซีตโกฟอนกาซี โอพระบิดาทั้งความมั่งคั่งเกียรติจากพระองค์ทรงครองอยู่เหนือทุกสิ่ง ฤทธานุภาพอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงกระทำให้ใหญ่ยิ่งและประทานกำลังแก่คนทั้งปวง บัดนี้ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ ขอสรรเสริญพระนามอนุโรธ โอพระบิดาเจ้าข้า วันนี้หากพี่น้องท่านใด ลาตโกฟอนกาซีนโกโกโฟ มีปัญหามากมายหลายเรื่องราว ลาตโกโฟเกซีนโกโกโฟเกซี ขอฝากไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ พระองค์ทรงคลี่คลายทุกสภาวะ ลาตโกฟอนกาซีนโกฟอนกาซีนโกฟอนกาซี เพราะคลังทรัพย์ คลังพระพร คลังฤทธิเดช คลังพระสติปัญญาของพระเจ้า คลังพระสติปัญญาของพระเจ้าอยู่ที่พระเจ้าเพื่อมอบให้ลูกทุกคนที่เชื่อและปฏิบัติตามพระองค์ ลาตโกฟอนเกซีนตโกฟอนเกซี สิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้ พระเจ้าทำได้ทุกเรื่อง ลาตโกฟอนเกซี ลูกวางใจในพระองค์ ลาตโกฟอนเกซี เพราะพระองค์เป็นแพทย์เอกของโลก ลาตโกฟอนเกซี ถ้าใครเจ็บใครได้ป่วยอยู่ ขอพระเจ้าทรงแตะเจิมจิตใจเขา ลาตโกฟอนเตกาสโรตเนงจินานตโรฟอน และโรคร้ายก็หายพลัน ลาตโกฟอน ด้วยฤทธิเดชของพระเยซู ลาตโกฟอนเกเชนะฮะ ลาตโกฟอนเกเช พระองค์ทรงรักษาคนมาเป็นล้านล้านคนแล้ว คนตาบอดหาย คนใบ้พูดได้ คนหูหนวกก็พูด คนหูหนวกก็ได้ยิน แล้วตะโกฟอนแอนตะกาซีนันตะโกโฟ คนพิการก็เดินได้ แล้วตะโกฟอนแอนตะกาซีนันโกตะโกโฟตะกาซีตะโกตะโกโฟ ฉะนั้นโปรดวางใจในพระเจ้าทุกคน แล้วตะโกฟอนแอนกาซีนันตะโกฟอนแอนตะกาซีนันโกตะโกโฟตะกาซีตะโกตะโกฟอนแอนกาซีนันโกตะโก ทุกสิ่งมอบไว้กับพระองค์ แล้วตะโกฟอนแอนกาสเรเชโนฟอนแอนกาซีนันโกตะโกโฟตะกาซีนันโกตะโกโฟตะกา พระองค์ทรงคลี่คลายกฎกรรมทั้งหมดนะ ลากาซีคำสาปแช่งทั้งหมดแล้ว ลาตะโกฟอนแอนตะกาซีนตะโกโฟตะกาซี ให้เราตั้งมั่นในคุณธรรม ไม่ผิดศีลธรรม ไม่ลักขโมย ไม่เข่นฆ่า ไม่อิจฉา ไม่นินทากันทุกที่ ไม่จองหอง ไม่อวดตัว ไม่ล่วงประเวณี จงทำความดีเป็นเครื่องบูชาถวายพระเจ้าทุกวัน แล้วพระเจ้าจะอวยพรท่านและครอบครัวมากมาย และตะโกโฟเดเกซี ทั้งคลังทรัพย์ คลังพระพร คลังฤทธิเดช คลังของประทาน คลังพระสติปัญญาของพระเจ้า ประทานให้ทุกคน และตะโกโฟเดกาซี ที่ท่านได้ขอ และตะโกโฟเดกาซี ให้ได้ผล 100 เท่า 60 เท่า และ 30 เท่าตามที่ท่านหว่านไป ลาตะโกฟอนแอนตะกาซี นะตะโกฟอนแอนตะกาซี ตะโกตะโกโฟ วันนี้ขอให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าเถิดเจ้าค่ะ ขอบพระคุณพระองค์ กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ Christ be with you สวัสดีค่ะ